เพชรพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สู้คนครับผมที่มาตามแนวทางของปู่กุดจิกกันต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ เลขขึ้นแต้มลงแต้ม <coughs> ทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะโอ้ยการนมัสการครับผม ปูเลขก็ขึ้นแต้มลงแต้ม
โอ้ยจับ
มองดูหัน
มันบ่
อันนี้ก็ขึ้นแต้ม อันนี้ ก็ขึ้นแต้ม ขึ้นแต้มทั้งบนทั้งล่าง เขาตะเลขวิ่งแล้วเขาตะเก้า ขึ้นแต้มลงแต้ม
มันเบิ่ง
เป็นแต่เสียดายเนาะครับเนาะ แต่เลขวิ่งนั่นเขาอยู่บ่หลุดเลขวิ่ง เลขวิ่งกับเขาอยู่ครับ ไปบิณฑบาตท่านว่าก็ยัง <laughs> ขนแตกโพที่ครับ
โอ้ย ซื้อเลข ซื้อ มัน
ขน
ซื้อ502
ซื้อ502
200โอ้ย มันยังซื้อเลขมันซื้อ คิดว่าป้านถูก เบิ่งยังซื้อเลข
ครับ
มันจะสิได้เฮียงอยู่นะ
ครับ
ที่ว่าไว้ฟัง
เสื้อ502เบ้ย
นะ
ผมก็ไปโยนใส่ปาด502ปาดเลขแม่
ที่ว่าไว้ฟัง
โอ้
มันบ่ขาดใด เลขที่ออก นอนอยู่แล้วลุกขึ้นมา
ครับ
อันฝัน
ครับ
ลุกโอ้ยเลขออกแล้ว503ว่าท่าน
อืม
ล่าง87ว่าท่าน โอ้ยมันก็บ่ถึกแล้วซื้อเลข502พุ่นว่าท่าน
ครับ
ล่าง97ชื่อ502กับ97ว่าท่าน
ครับ
บัดนี้ลุกขึ้นมาเบิ่งนาฬิกา มัน 3:46 นาที
อืม บ่าย 3แล้ว
บ่าย 3:46 นาที
โอ้ย มันก็บ่ทันแล้ว
มันบ่แม่นบ่ทันมันเฮามันซื้อบ่ได้แล้วบัด
ครับ
เลยลุกออกมาเอ้าเลขสิออกแล้วตัวนี้ว่าซั่นเลยมาเปิดเลขออกมาเปิดฟังเลขในคลิปน่ะใน YouTube นั่งฟังข้าวเดียว503โอ้ย
ครับ สวยเลยเห็นบ่ครับ
มึงคือบ่บอกแต่เมื่อคืนนี้ว่าซั่นดอกคันบอกแต่เมื่อคืนนี่ถูก
อืม
เพราะก็ต้องซื้ออยู่แล้วเว้ย เลขน่ะ
ครับ
เฮามันซื้อ
พี่น้องมาเบิ่ง
นี่ มันเคยออกซื่อๆแต่ว่าเฮามันเลยบอกตรงโพด
เลข ครับเลขปูนมักขึ้นแต้มลงแต้ม
มัน คันมันบอกตรงมันขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับ
นี่ ที่บอกให้ซื้อ69ตัวกันแม่นบ่
ครับ
ตัว03นี่บ่บอก
ตัว03ว่าให้แต่02
ให้นี่ คันมันบ่ออกตัวตรงมันก็คือออกตัวใกล้เคียงนี่เห็นบ่03
ครับปูบ่ลงให้แต่
บ่ลงแล้วก็เฮาก็คิดว่า
ลง ให้แต่ 2002
มันออก04แล้วมันสิบ่ออก03อยู่บ่เฮาก็ว่ามันก็คิดว่ามันจะเปลี่ยนตัวตรงล้นแล้ว มันบ่แม่น นี่งวด93นี่มันบ่แม่นว่านี่งวด93เห็นบ่
ครับ
นี่
งวด93ก็ตรงๆนั่น
2659แม่นบ่
ครับ
93แม่นบ่ บอกเขา26กับ94
<laughs> ออก93
ออก93
แต่ว่าที่จริงอยู่ในสูตรมันมีอยู่แล้ว
มันเป็นไง มันมีอยู่แต่ว่าเฮาบอกเวลาเฮาบอกคนบอกบ่ถึงน่ะ นี่งวดอัน นี่งวดเซียนบูมาเอานะ มื้อนั้นบ่ได้เอาให้เบิ่งเนาะ
ผมเบิ่งนำบ่ได้ดอกไล่โพดจน
มันล่ะ
จักเดือนใดเป็นเดือนใด
เฮา เฮาบ่ได้เฮ็ดอัน เฮาบ่ได้เฮ็ดอัน
ครับบ่ได้เฮ็ดเป็นนั่นเป็นนาไว้
เฮาเฮ็ดแบบเฮ็ดตามความเข้าใจเจ้าของโลดนะ
ครับแต่ว่าคนอื่นนี่เบิ่งบ่เข้าใจนำปู่ดอกกัน
บ่เข้าใจหรอกเพราะว่าตั้งแต่เลขอาจารย์ใดอาจารย์ใดก็มาจดลงในนี่นะ นี่
ว่ามันตรงกันบ่ติครับ
มันออก68 68ก็ไป มันออก68ก็09เนาะ มันออก68ก็09แม่นบ่โอ้63กับ09แม่นบ่ บาดนี้มันก็มาออก98กับ79 9มันออก98กับ7
มันออก79อีกไข่อยู่เลข
นี่แหละ เลขที่มันออกเข้า บ่แม่นงวดนี้ เมื่อวานแม่นกันเอางวดใหม่โลด
เอางวดใหม่นี่ปู่ เอางวดใหม่นี่เอาของใหม่นี่ ไปย้อน
นี่ ของใหม่นะ
ครับ
เขียนโลดเนาะ
ครับ เขียนเอารถแล้วครับ
ว่านี่
FC ทางว่าคุยกันอิหยังไร้สาระว่าอันคอมเมนต์มามีคนเดียวคนเบิ่งคนหลายๆไหม
ว่าผู้ใดบ่อยากเบิ่งกับบล็อกออกโลด
ผู้ใดบ่เบิ่งก็เลี่ยนผ่านเนาะ
บล็อกออกเลยบ่อย่าไปเสียดายอย่าไปเสียดายคนเฮา
บ่ครับมีคนเดียว ไปโซเรื่องอื่นจังโซเรื่องอื่นได้ก็
เฮามันก็ธรรมดามาพ้อกันเนาะมันก็มีเรื่องเว้าก็เรื่องคุยกันธรรมดา
ครับ แม่นอยู่ครับก็ยังเขียน
ก็สิมาขวางหมู่อยู่นั่นบ่ขวางเฮ็ดหยัง
ขี้ท้าย ครับ ขี้เท้าแต่ตัวเลข ที่เบิ่งแต่ตัวเลขนาทีเดียวหั่นบ่
มันมีคนขวางจะว่าเลขเฮาบ่ถือ
ครับ
แม่นกลุ่มอันนั้นเราเว้าโอ้ย หลวงลูกเอ้ยอย่าให้เขาเจ้ามาเฮ็ดคลิปถอไว้สั่นเอ้า
ครับ
บ่ให้เฮ็ดจังไดเขาเจ้าก็เคยมาเฮ็ดนำประจำเฮาก็เนาะ
ครับ
แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาแล้วแต่โชคผู้ใดก็
แม่นครับ
เฮา
แต่จะดวง
ก็บ่ได้ว่าคืออย่างนั้นน่ะเขาเจ้าก็ เฮ็ดไปพอได้วิวได้หยัง
ก็แบ่งปันไปเนาะปู่เนาะ
พอได้วิวได้ยอดวิวยอดหยังตืมกันไปเขาเจ้ามีรายได้ว่าซั่นดอก
ครับ
เฮาก็ได้เฮาก็บ่ได้ ว่า นั่นดอก
เอาว่าเพราะอันไม่ออกคนว่าอยากให้เฮ็ด ไม่ออกในบ้าน
บ่ผู้อยู่อัน อยู่หนองบัวลำพูนแหม
กรุงเทพ โอ้โอ
เพิ่นโทรมาบอก
้
เพิ่นโอ้ยหลวงลูกเอ้ย
โอ้หูจักแล้วหูจักแล้ว
บอกเรา502เอา
ครับ
เลข3ตัวบอกชื่อ
โอ้รู้จักแล้ว
วันที่16เนาะ
ครับ
16
มันจะออก503เด้อติ
67ครับ
เอาตัวมันหมด
ครับเอาตัวมันโหลด สอง ฟาดงวดมือหนึ่งสองไม้แห้ง2 กับ 7เขียนบ่อล่อน้ำนะครับเขียนบ่อล่อใส่ทั้งนี้ก็ได้ ปากกา
คู่คนกับขวง
ก็บออก
มันนั่น เรียกเข้าเนี่ยมันซ้ำเรียก เราง่ายๆคือจังเรียกที่ไปทาเด้อ
ครับ
การมีคน ดวงบ่นี่มาขัดเฮามันเรียกเข้าบ่ถึง เห็นว่าปีนั้นบอกเข้ามาว่า อาจารย์ ให้หวยแบบนี้เราไม่ได้ตังค์เลย เอามาให้ผมผมจะปล่อยให้มันเอาซ่องมา
ครับ
ไปแจกซ่องละ 2,000 2,000 ข้าวเดียวนี่เงิน 40,000 เนาะ
มันนั่นเลขเขาวะครับอันนี้
พิษแต้มเดียวเลยเนี่ย
โอ้ย
แต่ท่านมากก็โอ้ยจะเฮ็ดได้มั่มไป
มันก็บ่ได้แล้วครับ
แต่กี้เฮามีแต่บอกคนซื้อนะ
ครับเห็นมาซ่องละ2,000เลขบ่เขามันก็จิบหายแล้วครับ
ว่า ขึ้นให้เขาเจ้าเบิดอยู่เลย
โอ้ขึ้นให้บ่
ประกันว่าง่ายรถ
โอ้รับประกันขึ้นเงินให้
คือคันถือเขาเอานะ
ครับ
หม่ำมันเฮ็ดจังซั่นเลยล่ะก็เลยว่ามันเลข แบบนี้เขาบ่อยากให้เฮาเฮ็ดแบบเฮาบอกคนแบบ กับอีกนึงเฮาซื้อนำก็บ่อยากใครถือจังซี่นะ
ครับโอ้เออแม่นอยู่ครับ
เอาปีนึง มันบ่ซื้อบ่ได้แล้วจากเลขของเนาะ
<laughs>
เลขมั่วนี่ มันระวังยากอยู่เด้เพราะมันเป็นเลขอ้ายน้อง
ครับ
แต่ว่าก็บ่แน่เขามาออกได้คือกัน
มาได้ให้กันถ้า8 กับ 9ก็ยังมากัน
บน
งวดหนึ่งสองไม้แห้งไม่ที่มากวันนี้บ่ เลขสามเนาะครับเนาะสามได้อพี่น้องได้อสาม สามหก
6 9 แต่ว่าขาล่าง มันเป็นบนล่างมันสิออกอยู่ในนี่ ทั้งเทียมันจะออกจากอยู่ข้างนี่มันจะออกจากขาล่างนะทั้งบนทั้งล่างมันจะออกขาเดียวนะทั้งเทียก็มาออกอยู่นี่
ครับ เอาบน ครับเอาเป็นบนล่างเลยนะครับแต่ว่าปูบัดแยก
เดี๋ยวจะว่ามันจะแยกให้อยู่ บนคือบนล่างคือล่างคือมองหันแล้ว02นี่คือบน97คือบนคันออก97คือบนเลยมันหัน
ครับแม่นอยู่เน้นบนเด้
แต่ว่ามันเปลี่ยน89บาทนี่มันเป็นล่างแล้วมันบ่ก็แล้วแต่มันแล้ว
ครับ 1 2 4 5จะเรียกไอ้น้องมาทีครับ
มัน ที่เน้นให้ได้
ครับ
มันจะออกอยู่ข้างเก่านี่แหละเลข
78ล่าง78พี่น้องเนาะ
อันนี้ 78นี่
กลับตัวน้ำเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเราเช็ด อันนี้ ที่เฮ็ดให้
สีแดงก็เขียนได้แล้วครับ
ตัวนี้ ไม่ต้องกลับด้วยตัวนี้
ตัว92นี่
ตัวเข้าสองไม่ต้องกลับ มานี่นี่ ตัวรถเด้อตัวรถตัวนี้
ครับ
26
เป็น26
มีตัวเดียวเท่านั้น
ครับ รถ
แล้วก็บ่ต้องกลับตัวนี้ก็บ่ต้องกลับตัวนี้ก็บ่ต้องกลับ
ครับ
ตัวนี้ก็บ่ต้องกลับช่วงนี้บนนี่บ่คือบ่ต้องกลับ
ให้วัดบนนี่ตรงๆ
ตรงๆเลย
ครับ
คือมีขาล่างนี่แหละมันได้กลับ
ไปกลับ
คือตัวนี้ให้เน้นล่างนี่ เน้นล่าง
ล่างแล้วเพราะว่าปูเขียนล่างแล้วเด้
ตัวนี้เน้นบนมานี่ บานี่ตัวนี้ บนล่าง ตัวนี้ เน้นบนคือกันใช่ปะ
เอาให้ว่าบนล่างหรอกครับ อันพอ FC สับสน
นี่
แต่ว่าปูเขียนล่างแต่ว่าให้เป็นเน้นบน FC ขี้งงนะครับ
อันนี้บนล่าง
ครับเขียนบนล่างหรอกครับ พี่ได้ปูมาสูบกันนี่ออกบอกแล้ว บอกแล้ว
โอ้ย เอานี้เขา เอานี้เขา อันนี้บนอันนี้บ่ได้บนล่างเนี่ยคือบนคือบนล่างคือล่างเลย ตัวนี้บนอย่างเดียว นี่บน ไม่ต้อง
ขั้นเป็นตัวกลับมันสิเป็นบน
มันเคยออก
ขั้นตัวตรง78นี่ก็คือเป็นล่าง
โอ้ตัวนี้มันเป็นบนแต่ว่าให้เน้นบน
ครับก็เน้นบนก็ปูก็เขียนถึงแล้ว
ตัวนี้ งวด 60 60นี่มันออก60แม่นบ่
ครับ
98นั่นเป็นบน 60นี่เป็นล่าง มาคือออกมาจังซี่คือเป็นล่างอย่างเดียว คันออกไปจังซี่
เอาบน อันแถวนี่เป็นบนล่างรถปูเพราะว่า FC เพิ่นสิงง
ก็แล้วแต่ อันนี้คือสิเน้นให้แบบนั้นนะ
ครับ
อันนี้เน้นบนเน้นบนเลยนี่ เน้นบน ให้เน้นบนตัวนี้ให้เน้นบนนี่ตัว87นี่ เลขมันมาจังซี่นี่ก็สิหยังคือเน้นบน7แม่นบ่2 กับ7แม่นบ่
ครับ 2 กับ 7
ว่าหัน บ่ได้เอา0 1ให้0กับ5กับ0มันมา0แต่ว่าบอก97กับ02หมดว่าหัน0 1ได้2กับ7กับ2สูตร2กับ7เนี่ยบ่ถือ นี่เท่านี้แล้วตัวเน้นให้เน้น หนักๆนี่คือบนนี่ตัวนี้บนนี่บนเด้อ
92ครับบนตรงๆ
บน บน แถวนี้คือบนอย่างเดียวของแถวนี้บ่ต้องซื้อราง
ครับไม่ต้องกลับ
อันซื้อก็ซื้อตรงๆเลย มีตัวเดียวคือตัวรถนี่
ครับ
36เป็น26
ครับ
สมมติ เขาจะซื้อ ตัวนี้อย่างละ10ตัวบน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 บ่ คือตัวนี้20ตัวจังซี่นะ
ครับ ว่าให้เน้นบนนักบนนะครับ
ให้นักบน บ่ต้องคูณล่างตัวนี้บ่ต้องคูณล่าง
เข้าใจครับ ครับ อันแถวนี้บนอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับครับเดี๋ยว
บนอย่างเดียว ตัวนี้ให้เน้นล่างนี่
FC เบิ่งตรงๆกันครับ อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
ตัวเน้น ตัวเน้นคักๆคือตัวนี้ล่ะนี่ขาให้เน้น เน้นคักๆ เอาคักๆเลยนี่ตัวนี้ ตัววัน โอ้ลืมตัวนี้ด้วย ตัวกันตัวแก่ นี่ บนมันจะ มี กันเปื้อนเลยด้วย
กันเปื้อน
กันเปื้อนนี่6 9
โอ้กัน
9 2 2นี่กันเปื้อนแบบนี้นะคืองวดของหันขามักบ่มักกับบ่เป็นหยังอันนี้คือคันมันออกตรงๆคือซุ่มนี่รวด
โอ้
นี่เอาให้เบิ่งซื้อปฏิว่า
ครับ
โอ้ยเลขออกมาจังเฮ็ดเนาะผมสิว่านะ
ครับ
เพราะมันขึ้น เห็นว่องหันน่ะ เห็นว่องหันนี่
ครับ
หกเก้าตัว6 9ให้เจ้ามันบ่
ครับ
6 9ก็ 6 2มันบ่ มัน กับ27มันบ่6 9กับ27มันบ่ มันบอก03ซะ ตัวเฮาบ่ให้
ครับ
แต่เรามีเท่านั้น
เอาให้ พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ปูว่า อันนี้คือบนอย่างเดียวตรงๆ36 69 92เน้นที่92อันนี้ตรงๆอันนี้กันเปื้อนเป็นตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อกันเปื้อน อันขั้นว่ากันอันขั้นว่าอันตรงๆ
บ่ต้องกลับคือซื้อ26 69 92เลยจังซี่นะคือบน
ครับบน
บ่ต้องกลับเพื่อบอกเขาเจ้ารถว่าซื้อบ่ต้องกลับชุ่มนี่บ่ต้องกลับ
เนี่ยอันว่ากลับกับปูไม่เขียนกลับไปด้วยครับนี่ ปูเขียนกลับไปด้วยครับนี่
บ่ได้กลับ
นี่ได้6โอ้บ่ได้กลับ
บ่ได้กลับ
มันก็69 69 กับ 92 เอา
ก็ 69เนาะ ก็ 92นี่
คือว่ากันเปืนกับตัวเดียวกันตัวครับนั่น เลขตัวเดียวกันตัวนี้
โอ้ก็ตัวเดียวกันบ่เป็นหยัง
ครับเลขตัวเดียวกัน
นี่มัน92คือเก่าเนาะบ่เป็นหยัง
ครับ 92
มันก็เหลือเท่านี้
ครับหมายว่าบนนี่ตรงๆเนาะ บนนี่ตรงๆบ่ต้องกลับ
คันมักตัวใดก็ต้องค่อยซื้อ
ครับ
อันซุ่มนี่ซุ่มนี่คันมักตัวใดต้องค่อยซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อคันให้ซื้อคือซื้อตัวนี้ซื้อฝั่งหวังผลเลยนี่สองตัวนี่
โอ้สองคู่นี่หวังผลเลย
นี่
92 78นี่87 78
คือตัวนี้ให้หนักเลยนี่ตัวนี้
ครับ87
หนักกว่าหมู่สุดๆอยู่ในแผ่นี่
ครับ ส่วนล่างนี่12 45 78แล้วก็87
87ซื้อบน
ครับ87ซื้อบนอันนี้ให้เน้นล่าง
บนล่าง
78 เน้นล่าง
อันนี้คือที่ล่างอย่างเดียวนี่
ครับ
อันนี้เป็นบนล่าง
ครับ
ตัวนี้ไม่ต้องซื้อ
ให้ว่านี่
เจ้าถิ่ม
ให้ว่าเลข 3คู่นี่บนล่างแล้วเนาะครับพี่เนาะ
เลย
เลขกันส่วนตัวเน้นนี่คือ92
กับ87
78 87นี่
87
เนาะพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับได้มักชอบเลยหาจับสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่กัน กันว่ามักกับพานตัวเลขเป็นแค่แนวทางขอให้โชคดีมั่นๆกันเอาการนมัสการครับผม โชคๆกันมาเนาะปูเนาะ เรื่องๆแห้งกัน งวดวันหนึ่งหันเปิ้นได้แต่แค่เสียว เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
หัว วินบา ไปบองได้